สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องฝรั่งน้อยสาวอุดรในเยอรมัน Channel อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปแชร์การทิ้งขยะของคนเยอรมันนะคะ ทุกคนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ นั่นก็คือต้นคริสต์มาสที่เราไปซื้อมาตกแต่งในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ พอเทศกาลคริสต์มาสผ่านไปนะคะ หลังวันที่หกมกรานะคะ ฝรั่งเขาก็จะเก็บต้นคริสต์มาสนะคะ ออกมาวางไว้ข้างนอกนะคะ ข้างๆถังขยะที่เห็นเด่นชัดเจนนะคะ เพราะทางเทศบาลจะส่งหน่วยงานมาเก็บนะคะ ต้นคริสต์มาสไปทิ้งให้เรานั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แต่เนื่องด้วย สอง ปีที่แล้วนะคะ มีเหตุการณ์สถานการณ์โควิดนะคะ ทุกคน ก็เราต้องจัดการเองนะคะ ก็ตอนแรกนะคะ ปีแรกเลยนะคะ อันนี้เรายอมรับได้นะคะ ทุกคนไม่เป็นไรนะคะ พอปีที่สองมา เราได้รับจดหมายว่าเดี๋ยวจะมีเทศบาลมาเก็บนะคะ แต่แล้วเราก็ผิดหวังนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าท่านได้บอกว่ายังมีนโยบาย โควิดอยู่นะคะ พนักงานไม่มีนะคะ ทุกคน ดังนั้นเราจึงได้ช่วยตัวเองนะคะ วิญญาณของพนักงานตัดอ้อย แล้วก็พนักงานตัดต้นมันสำปะหลังก็เข้าสิงสาวอุดรทันทีนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าแม่ย่าก็กุ้มใจนะคะ ของเรามันมีสองต้นของคุณย่าด้วย แล้วก็ของสาวอุดรด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ คุณย่าก็กุ้มใจนะคะ ว่าจะทำยังไงดีนะคะ ก็เลยบอกพ่อบ้านว่าให้ไปเอาเลื่อยตัดกิ่งไม้ที่บ้านคุณลุงนะคะ คุณพ่อบ้านบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าเดี๋ยวของพ่อบ้านนะคะ สร้างอารมณ์ฉุนเฉียวให้แม่บ้านนิดนึงค่ะ ก็เลยเดินไปที่ห้องครัวก็ได้มีดนะคะ มีดคู่ใจมานะคะ ทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ งานนี้สะใภ้ต่างด้าวขอลุยเองนะคะ ทุกคนค่ะ ทั้งหนาวนะคะ ทั้งหนาวทั้งเปียกค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศในช่วงเดือนธันวามกราก็จะประมาณนี้นะคะ อึมครึมอึมครึมนะคะ ฝนลินลินนะคะ หิมะตกหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จัดการนะคะ นี่เลยค่ะ คุณย่าบอกว่าเธอทำอะไรได้ที่มันดูง่ายๆไปหมดเลยอะไรนะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคน เรายอมรับตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำก็ไม่รู้จะไปทิ้งตรงไหนนะคะ ก็คือรถเรามันใส่ไม่ได้นะคะ หลังรถนะคะ ทุกคนค่ะ ที่จะไปทิ้งในที่ทางการเขาจัดไปให้นะคะ ไม่เป็นไร เราก็ตัดตัดตัดนะคะ เตียนเตียนกิ่งมัน แล้วก็ลงถังขยะ บี โอ นะคะ ถังขยะที่ย่อยสลายได้นั่นเองนะคะ ทุกคน ก็คือในใจก็นึกว่า อื้อหือ นึกถึงหน้าเทศบาลเลยนะคะ เทศบาล เทศบาล เทศบาลนะคะ สองปีแล้วนะคะ ที่มันต้องมาตัดต้นคริสต์มาสนะคะ ทุกคนค่ะ ปีนี้ก็นึกอยู่นะคะ ถามมาดามกะปิแล้วนะคะว่า เอ่อ แม่ขอต้นเล็กๆได้ไหมนะคะ ไม่ขอต้นใหญ่เหมือนสองปีที่แล้วได้ไหมนะคะ มาดามก็มองหน้าบอกว่าถ้าต้นเล็กมันก็ตกแต่งไม่สวยนะคะ ทุกคน ก็ชั่งใจอยู่นะคะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะถ้าทางเทศบาลเขาไม่มาเก็บปีนี้อีกนะคะ พองก็ต้องได้จัดการแบบนี้อีกนะคะ ทุกคน เราก็ราคาต่อต้นนะคะ ราคาก็สูงอยู่พอสมควรนะคะ นี่คือถังขยะที่ย่อยสลายได้นะคะ ก็คือถังขยะสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เต็มปีรีเลยนะคะ อัดแน่นมากเลยนะคะ สองต้นนะคะ และสีเขียวก็คือถังกระดาษนะคะ สีดำก็คือถังขยะทั่วไปนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ในส่วนของข้างๆนะคะ ก็ยังเหลืออยู่สองต้นนะคะ นั่นก็คือของเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ เพื่อนบ้านก็บ่นใหญ่เลยนะคะ ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เสร็จหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาถึงถังขยะที่ไม่สามารถทิ้งลงในถังขยะที่มีไว้ประจำบ้านได้นะคะ ในส่วนถังขยะพวกนี้นะคะ เราต้องแยกนำไปทิ้งในส่วนที่ทางรัฐบาลเขาจัดไว้ให้เราทิ้งขยะนั่นเองนะคะ ทุกคน เพราะว่าเครื่องพวกนี้ไม่สามารถที่จะทิ้งลงในถังขยะทั่วไปได้นะคะ ก็ถ้ายังใช้งานได้เราก็มาวางไว้ข้างทางนะคะ เราก็เขียนไว้ว่ายังใช้งานได้สามารถนำไปใช้ต่อได้นะคะ บางคนที่เห็นเขาก็อยากเอาไปใช้ต่อ ก็สามารถนำไปใช้ต่อได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้พรจะพาทุกคนเอาขยะพวกนี้ไปทิ้ง แล้วก็ไปดูที่ที่ทางรัฐบาลเขาจัดไว้ให้เราทิ้งขยะพวกนี้กันนะคะ ตอนนี้คุณพ่อบ้านของเราก็เอาขยะขึ้นหลังรถเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือถังขยะที่เราสามารถใส่รถแล้วเอาไปทิ้งเองได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่รัฐบาลเขาจัด แยก ชนิดถังคอนเทนเนอร์ไว้ให้เราทิ้งเรียบร้อยนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยลักษณะการทิ้งก็จะแบบนี้นะคะ บางอย่างก็ต้องไปเสียตังก่อน หรือบางอย่างก็ให้ทิ้งฟรีได้นะคะ ทุกคนค่ะ ในส่วนถังขยะที่เป็นพวกตู้เสื้อผ้านะคะ เครื่องไม้หรืออะไรที่ไม่สามารถที่จะทิ้งนะคะ ลงถังขยะทั่วไปแล้วมีขนาดที่เยอะนะคะ เราก็สามารถโทรไปทำนัดกับทางเทศบาลนะคะว่า มีคิวว่างที่จะทิ้งขยะพวกนี้ได้วันไหนนะคะ เขาก็จะเช็คดูนะคะว่าโซนเนี้ยเขาว่างวันไหนนะคะ แล้วเขาก็จะบอกเรามาว่าวันนี้นะ ให้เราเอาถังขยะมาวางไว้ข้างทาง จะมีหน่วยงานมาเก็บของของเราในวันที่นี้เวลานี้นะคะ เราก็เตรียมถังขยะออกมาไว้นะคะ เพื่อให้เห็นเด่นชัด ทางรถขยะเขาก็จะได้มาเก็บเอาไปทิ้งให้เรานั่นเองนะคะ ทุกคนคะ คือการทำนัดแบบนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ย้ายบ้านนะคะ โละของนั่นเองนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ที่ทิ้งขยะก็จะอยู่ใกล้ๆห้างนิดนึง เพราะบ้านบอกว่าหิวข้าวนะคะ เราก็เลยมาต่อกันที่ไก่ป๊อปฝรั่งนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ ไก่ป๊อปฝรั่งจานนี้นะคะ มีโค้กนะคะ แถมมาด้วยก็คือราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ ไก่ป๊อปหนึ่งจาน โค้กหนึ่งแก้วนะคะ ส่วนซอสมะเขือเทศที่เพื่อนๆเห็นนั่นนะคะ ซื้อแยกนะคะ กระปุกละ สิบห้า บาทค่ะทุกคน แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ จานละ หนึ่ง ร้อยสามสิบ บาทค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะอาหารฝรั่งนะคะ แบบฟาสต์ฟู้ดแบบเร่งด่วนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของรสชาตินะคะ ก็จะคล้ายๆไก่คลุกเกลือชุบแป้งทอดนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะอร่อยในตามฉบับของฝรั่งนะคะสำหรับคนไทยเราก็จะดูเค็มปะแล่มปะแล่มนิดนึงนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะพอเราทานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปทำธุระต่อให้คุณย่านะคะ ทุกคนคะใครมาทิ้งขยะกับพรนะคะมาค่ะมาทานไก่ป๊อปฝรั่งกันค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาทิ้งขยะด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องฝรั่งน้อยกับสาวอุดรในเยอรมัน Channel ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ